อะไรนะคะ มีกี่ข้อ เหลืออีกหนึ่งข้อ แล้วเราจะได้สอบเก็บคะแนน ทดสอบสักนิดหนึ่ง ดีไหม เรียบร้อยหรือยัง ข้างหลังเรียบร้อยไหมคะ เรียบร้อยยังคะธีรพัฒน์สแตมเรียบร้อยไหมคะ อ่าสุดท้าย ข้อที่ สุดท้ายข้อที่เท่าไหร่ ห้า อ่าหลักเศรษฐกิจพอเพียงที่นำมาใช้ในชีวิตประจำวัน คือ มีความเข้าใจผู้อื่นที่แตกต่างจากตนและพร้อมจะยอมรับเข้าใจผู้อื่นหมายถึงอะไร บางคนอาจจะมีความพร้อมในชีวิตเหมือนกันไหมไม่เหมือนบางคนได้เงินมาโรงเรียนวันละยี่สิบบาทบางคนได้เงินมาโรงเรียนวันละหนึ่งร้อยบาท อ่ะห้าสิบก็ได้อ่ะใกล้ๆหน่อย ถามว่าเราจะต้องไปว่าเพื่อนคนที่ได้มายี่สิบบาทไหม ไม่จำเป็นใช่ไหมเขาเป็นเพื่อนเราได้ไหม ได้ บางคนคนที่ได้เงินมาโรงเรียนน้อยอ่ะให้ขอยืมของใช่ไหม เราต้องมาขอยืมของเขาไหม มีนะหลายๆคนได้สตังค์มาเยอะแยะแต่ว่าไม่เอาไปซื้อของใช้เอาไปทำอะไรแทน เอาไปซื้อของเล่นแทนแล้วก็มาขอยืมเพื่อนใช้ถูกหรือไม่ถูก อ่าไม่ถูกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยแนวคิดเนี้ยเป็นสิ่งที่ต้องเริ่มจากใครเริ่มจากเราหรือเริ่มจากคนอื่น หรือเริ่มจากครอบครัว เริ่มจากตัวเรานะคะ หลักเศรษฐกิจพอเพียงสอนให้เราเป็นยังไงประหยัดฟุ่มเฟือยประหยัดหรือฟุ่มเฟือย ประหยัดหรือฟุ่มเฟือย ฟุ่มเฟือยละมั้ง หรือฟุ่มเฟือยประหยัดยังยืนยันว่าประหยัดอยู่ใช่ไหม อ่าเพราะว่าอยู่ในความพอเพียงนะคะเหมือนการนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหมได้นะ หลักเศรษฐกิจพอเพียงนี้เขาก็เลยเป็นหลักที่ให้เราเนี่ยพึ่งตนเองหรือพึ่งคนอื่น พึ่งตนเองหรือพึ่งคนอื่น พึ่งตนเองนะคะรวมไปถึงถ้าไปใช้ในหมู่บ้านชุมชนก็พึ่งใครรวมกลุ่มกันเพื่อจะพึ่งซึ่งกันและกันใช่ไหมแต่ไม่ใช่ที่จะรอพึ่งคนอื่นหรือพึ่งแค่หน่วยงานของรัฐใช่ไหมคะ ส่วนมากจะเป็นหลักที่ให้เราเนี่ยดูแลตัวเองได้ก่อนนั่นเอง เรียบร้อยหรือยัง อ่ะเรียบร้อยแล้วเขียนเลยทดสอบ โอ้โหเก่งมาก เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนบางคนยังเขียนไม่เสร็จ ห้าข้อ ข้อหนึ่งถึงข้อ ห้า อันนี้เหรอก็ขอคอ อัตนัยเนี่ยเป็นข้อสอบ ปลายภาค หลักเศรษฐกิจพอเพียงมีกี่ห่วง มีกี่ห่วงกี่เงื่อนไข สามห่วงสองเงื่อนไขห่วงที่หนึ่งคือ พอประมาณห่วงที่สอง มีอะไรบ้าง มีเหตุผลสาม อืม อ่าไปดูมานะไปจำไม่ได้นะสามห่วงสองเงื่อนไขมีอะไรบ้างอ่าพร้อมหรือยังไปดูข้อต่อไปเลยนะ ดูสไลด์ต่อไปเลยนะ อ่าลองตอบดู อ่านเองได้ไหม อ่าอ่านเองทั้งคำถามคำตอบนะคะ ให้เวลาข้อละหนึ่งนาที ใครจะจับหูไว้ ให้จับไม่ใช่ให้ปิด จับเบาๆจะได้ไม่ตื่นเอ้ยจะได้ไม่ง่วง เวลาง่วงนอนเขาบอกให้จับใบหู ไม่รู้เหมือนกันเขาให้จับ ให้รู้ว่านี่หูเรายังอยู่นะ อ่ะต่อไป เดี๋ยวรอทีละพัดก่อนใบยาวุฒิเรียบร้อยยังคะ ไม่มีหูมาเหรอวันนี้ อ่าใครมีหูมาจับหูไว้ เรียบร้อยยัง อ่าไปดูข้อสอง ปลายทางน่าจะเรียบร้อยนะคะอ่านเองนะคะปลายทาง อ่านในใจ คำสุดท้ายคือเทคโนโลยีนะคะ อ่าเสร็จแล้วจับหูไว้สแตมเรียบร้อยยังคะสแตมเรียบร้อยยังคะ โอ้เรียบร้อยแล้วสแตมบอกว่าไม่จับหูจับปากแทน ลืมเอาหูมาสแตมไม่ได้เอาหูมาจากบ้านเอาหูมาเปล่าเอาหูมานะคะ อ่านให้ดีนะ เดี๋ยวโดนหลอกไม่รู้นะอ่าเรียบร้อยหรือยัง ลูกเสือมีหูมาไหมคะลูก ลูกเสือเอาหูมาเปล่า เสร็จหมดหรือยังลูกเสือ หมดแล้วอ่ะดูต่อข้อที่สาม ไม่ใช่วิธีการนะคะ เรียบร้อยหรือยัง อ่าเรียบร้อยหรือยัง ไปข้อที่สี่แล้วนะ เรียบร้อยยัง ข้างๆเรียบร้อยยัง อาหูเอาหูมาหรือเปล่า จับหูไว้ ต่อไป อ้าว มาแล้วคำถามมาทีหลัง ผิดสเต็ปไปนิดนึง อ่านได้ไหมอันนี้อ่านได้ไหมซ่อมแซมนะคะสมชายซ่อมแซม กระโปรงที่ขาดสมหญิง เออ สมหญิงอะไร สม หญิงสม กูจะพิมพ์อะไร สมหญิง เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่ง อ่ะ อ่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่ะเร็วเร็วเร็ว เสร็จหรือยัง สมหมายสมควร สมชายสมหญิงสมหมายสมควรรู้จักไหม รู้จักสักสมหนึ่งไหม ทำไมอ่ะ อ่ะต่อไปข้อห้า เรียบร้อยยังคะ ห่วงกับสมอยู่ใช่ไหม สมชายซ่อมแซมกระโปรงที่ขาดสมหญิงรับประทานอาหารเหลือทุกครั้งสมหมายซื้อรองเท้าครั้งละห้าคู่สมควรใส่เสื้อผ้าตามแฟชั่น ไปแล้วนะ สุดท้ายข้อห้า ตอบนะคะไม่รอคุณครูเฉลยอยู่นะ ผิดอีกแล้ว ข้อใดไม่ใช่หลักแนวคิด เป็นไร หอหีบเอาผิดอีกแล้วขอแก้นิดนึงค่ะ ขอโทษขอโทษวันนี้ผิดหลายครั้ง เรียบร้อยค่ะ อ่ะข้อใดไม่ใช่หลักแนวคิดของเศรษฐกิจพอเพียงขอไก่ความมีเหตุผลขอไข่ความหรูหรา ขอควายความพอประมาณงองูมีภูมิคุ้มกันในชีวิตที่ดี ข้อที่ไม่ใช่อ่ะ เรียบร้อยยัง เองนะต้องเปลี่ยนการซื่อสัตย์ในตนเองใช้เวลาตรวจหนึ่งนาทีแป๊บเดียว มีห้าข้อค่ะ เรียบร้อยยัง เขียนไปกี่ข้อ อ่าเฉลยแล้วนะ เรียบร้อยหรือยังปัญญาวุฒิเรียบร้อยไหมคะข้อห้า อ่าเฉลยตรวจคำตอบ การปฏิบัติตนตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงเริ่มจาก ตนเอง ข้อสองข้อใดสอดคล้องกับเศรษฐกิจพอเพียง ประหยัดไม่ฟุ่มเฟือยข้อสามข้อใดไม่ใช่วิธีการเศรษฐกิจพอเพียง รวมกลุ่มต่อต้านรัฐบาลอันนี้ไม่ใช่นะคะ ข้อสี่สมชายซ่อมแซมกระโปรงที่ขาดสมหญิงรับประทานอาหารเหลือสมหมายซื้อรองเท้าใครที่ปฏิบัติตามก็ หลักเศรษฐกิจพอเพียง ใช้ได้อยู่ก็ซ่อมได้อ่ะข้อห้าข้อใดไม่ใช่หลักแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง ข้อที่ไม่ใช่นะคะไม่ใช่ก็คือ หรูหรานั่นเองเอาความมีเหตุผลพอประมาณ อ่ะ หลักเศรษฐกิจพอเพียงเป็นไงบ้างง่ายหรือยาก ง่ายนำไปใช้ได้ไหม มีกี่ห่วง มีกี่เงื่อนไข ใช้หลักอะไร หลักทางสาย กลางไปทบทวนนะต้องตอบหมดเลยเป็นข้อเขียนนะมีอะไรบ้างไปดูเอานี่เฉลยแล้วนะเนี่ยเอาข้อสอบมาบอกแล้วนะคะอยากให้ทำให้ได้ทุกคนอ่ะวันนี้หลักเศรษฐกิจพอเพียงใครมีอะไรสงสัยไหม ไม่มีอ่ะถ้าอย่างนั้นวันนี้เท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ